สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเช้านะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
มะเขือที่ว่าเราปลูกไปนะครับ
เนี่ย เห็นไหม
โอ้ดกดกมากนะหลังหลังจาก
ดกมากเลยเนี่ย
หลังจากที่ว่า
เนี่ย
ได้น้ำไปเนาะ
โอ้ยเนี่ยเก็บไปใส่แกงได้แล้ว
ไหนขอดูหน่อยครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
โอ้ยหลายลูกเลยหลายลูกเลย
รอบด้วยเนี่ย
นะครับเนาะ
นี่
นะครับ
นี่มัน
โอ้เยอะเลย
โอ้ยได้แกงได้ถ้วยนึงแล้ว
ครับนะครับ
เนี่ยก็แค่ฝนตก ใหญ่เมื่อวานเนี่ย โตเอาโตเอา
เขาไวมากเนาะ
ครับ เดี๋ยว เนี่ย
นะครับ
เนี่ย
อืม
เอานี่เล็กไปหรือมั้ง
อ่าอ่าครับ
เอาลูกใหญ่หน่อย เดี๋ยว ไม่ได้เอามีดมาด้วย เนี่ยเนี่ย
โอ้โหลูกใหญ่เลยเนาะ
ลูกใหญ่
ครับ
เนี่ย
อืม
โอ้ดกน่าดู
อ่า
เท่านี้ก็ได้ถ้วยแล้วใช่หรอ
อืม
โอ้นี่อีกลูก นี่อีกลูก
ครับ
เพิ่งเริ่มมีอ่ะอีกสักเดือนก็โอ้ย
ก็น่าจะเยอะนะ
เยอะดิ เนี่ยก็ดอกยังเพียบ
ครับ
เนี่ย
โอเคครับ
เท่านี้ก็แกงได้แล้ว
นะครับได้ ได้พอหนึ่งมื้อนะครับเนาะ
ครับ
นะครับมะเขือพวง
กำลังสวยเลยนี่นี่ สวย
สวยมากเนาะ
ไม่ได้เอามีดมา
ราคาดีด้วยนะครับเนี่ย มะเขือพวง
ราคาดีครับ เดี๋ยวนี้กิโลนึงจะ เท่าไหร่นั่น
อืม แล้วยังดกอีกอีกเพียบเลยดอกดอกเต็มต้นเลย
ดอกเต็มต้นเลย
อืม
โอ้ย เนี่ยไม่ได้เอามีดมา
นะครับ เก็บแบบสดๆเลย
กิน
เก็บสด
แบบหวานหวาน
บนต้นเลย
เดี๋ยว เนี่ยเอาทางนี้อีกหน่อยทางนี้มันเก็บได้ เนี่ย เนี่ย นี่ครับ นี่
อืม
พวงใหญ่เลย
พวงใหญ่เนาะ
ก็ ข้างบ้านเขาเล่าให้ฟัง ว่าเขาไปซื้อสิบบาทตลาดนัดนิดเดียวเอง
ได้หน่อยเดียวเนาะ
เออ
อืมครับ เนี่ยครับคือผักกับแพงมากเนาะ
แพง
แพงครับแพง เอาไปฝากเออ คุณการดาครับเอาไปฝากพี่สาวนะครับ
อ้าวจะลงไปนู่นเนี่ย
อ่าครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับ
นี่ไง เยอะแยะ
เยอะแยะเลย
เนี่ย
ครับ
งั้นเดี๋ยวเก็บมะเขือพวงเพิ่มอีกที
อืม
ถ้าลงไปนู่นก็
ลูกเต็มต้น พอเปิดปั๊บก็เห็นเลยเนี่ย อืม
มันนงลก
นะครับ ถือว่าเรามีอาหารกินแบบอย่างพอพอเพียงเลยเนาะ อย่างเพียงพอเนาะ
เออ
อย่างเพียงพอเลย นะครับ
เหาะ
เรียกว่า
เก็บได้ทุกวัน
เก็บได้ทุกวันครับ เนี่ยลูกเต็มเลยเนี่ย นี่ตรงนี้หนึ่ง นะครับ นี่นี่ นะครับอาหาร กับบรรยากาศยามเช้านะครับเนาะ
เออ
นะครับพริกเราปลูกพริกไปณตอนนี้ก็พริกก็ยืนยืนต้น ถือว่าสวยงามเนาะ
สวยสวย
นะครับยืนยืนได้แล้ว
อืม
เนาะ เราปลูกไปประมาณอ่าเป็นสิบต้นเหมือนกันเนาะคุณแม่
เป็นสิบละ
เป็นสิบต้น อันนี้มายงชิดก็กำลังปีดอกเอ้ยปี
ปิยอด
ปียอดนะครับ ปียอดขึ้นมานะครับ
อืม ต้นนี้ก็ดก
อืม เนี่ยครับ ดกมากมะเขือ
เดี๋ยว โอ้นี่ไงนี่ไง
อืม
นะ
ครับ
เดี๋ยว
ดอกดอกอีเพียบเลย
ดอกเพียบ
เนี่ย
นี่ไง
นี่ครับ
เนี่ย นี่
อืม
นี่ดู
ครับ
มีตั้งแต่ดินเลย
มีตั้งแต่ดินนะ อยู่แบบพอเพียงนะอาหารไม่ขาดนะ
นี่ นี่นี่
อาหารมีตลอด
อืมแล้วปลอดสารพิษ
ปลอดสารด้วย
เดี๋ยว
นะครับ
เนี่ย ดิ
จับก็เห็นเลย นะครับ
นี่
อ่าครับ
นี่
อืมครับ
เนี่ยลูกใหญ่เนี่ย
ครับ อ่าครับ
นี่ก็ใหญ่
อืม
อืมนี่
อืมครับ อาหารเราเพียงพอเลยเนาะ
อืม โอ้ยเริ่มเนี่ยไม่ได้นานหรอกนะ
ครับ
ผึกนี่ก็มาเก็บได้อีก
พื้นนี้ก็เก็บได้อีกนะครับ
ก็กินมีกินทุกวัน
ได้เยอะเลยเนาะคุณแม่เนาะ
แต่เยอะเลย นี่ เนี่ยขนาด ติดดินนี่ยังมีอีก
อืม
นี่
อืมครับ
เนี่ย เอา พอแล้วมั้ง
ครับ
นู่นเก็บมะเขือพวงอีก เขือพวงเก็บได้ทิ้งเป็นกิโล
นะครับ เยอะมะเขือพวง
เขือพวงนี่ก็ไม่แก่นะมันแก่มาเล้ง
ครับต้านมะเร็งนะครับเนาะ
เออ
นะครับโน่นยอดยอดยอดสูงสุดอ่า นะครับนะครับ อาหารของเราเราเราจะเก็บตอนไหนเราก็เก็บได้เนาะ
ก็ได้
เออ
เราไม่ได้ไปขโมยใคร
ครับเราไม่ต้องไม่ต้องนำเงินไปซื้อเขาเลยอ่ะ
ไม่ต้องซื้อด้วย
นะครับ เยอะแยะเลยเนี่ยอ่ะ
เบิกบานเลย เอาไว้กูแก่
ครับ
ถุงจะเลอะ
เก็บได้หลายต้น
เนี่ยมะเขือพวงพวงใหญ่ใหญ่
นะครับ พวงใหญ่เลย
เนี่ยใหญ่เลยเนี่ย
อืมครับ โหลดอ่าครับนะครับ
อันนี้เอาไหม
เอาเอาไปเลยครับ
ไว้เดี๋ยวแก่ นี่ได้แล้วกำ
นะครับ กำ
นี่ ช่อนี่
ครับ อืม
เบิกบานนั่น นี่
ครับ
เออสองพวงกำเลย
สองพวงกำไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้แล้ว
ถุงถุงเบ้อเร่อเลยเนาะนะครับ
เออเดี๋ยวเอาไปฝากข้างบ้านด้วย
นะครับเดี๋ยวไปฝากข้างบ้าน
เอากินเองไม่หมดอ่ะ
โหเยอะเยอะเลยเนาะ
ครับ
ครับ